สวัสดีครับพี่น้องครับ แฟนเพจนักรบด่านเถื่อนทุกท่าน เพื่อนสมาชิกนะครับ กลุ่มเสือหากินในป่าหมากินข้างทางนะครับ และก็กลุ่มทุกกลุ่มนะครับที่เป็นพันธมิตรกับ เพจนักรบด่านเถื่อนนะครับซึ่ง แนวทาง คล้ายๆกันนะครับนะ ทุกกลุ่มที่ทำประโยชน์ให้แก่สาธารณะนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปนะครับเพื่อให้สังคมได้รับรู้ว่า ด่านควันดำนะฮะ และยิ่งผมมาได้ยินข่าวว่าจะเพิ่มยอดค่าปรับนะฮะ จาก 1,000 บาทเป็น 5,000 บาทต่อคัน นะครับจากวัดปริมาณของควันดำเนี่ยค่าควันดำ50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้รัฐมนตรีเขาเห็นข่าวเขาว่านะผมยังไม่ยืนยันเพราะว่ามีชาวบ้านโทรมาแจ้งผมนะครับว่า จะลดลง 30นะครับวัดค่าควันดำได้30ก็ปรับคันละ 5,000 แล้วมันแก้ปัญหาอะไรได้บ้างนะครับ ปรับกันมาปรับประชาชนมากี่สิบปีแล้วนะครับ อันนี้คือช่องทางด่วนนะครับนะ ช่องทางด่วน ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่จราจรกลางท่านเข้าใจคำว่าช่องทางด่วนหรือไม่ นะ เห็นประชาชนแจ้งผมมานะครับว่า ปรับอยู่ตรง ในช่องทางด่วนนะครับ ตั้งโต๊ะเขียนใบสั่ง อยู่ในช่องทางด่วน นะ อ้าวเก็บกลวยแล้วเหรอ นะครับเดี๋ยวไปสอบถามสักนิดหนึ่งไหนๆมันก็ไหนๆแล้วนะ ถามผู้ควบคุมด่านหน่อยดิ นะครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปครับอย่าเพิ่งไปนะครับ มาตั้งช่องทางด่วน ผมเปิดไฟผ่านหมากเอาไว้นะครับ เดี๋ยว จะทันไหมเนาะ ขอคุยด้วยหน่อยดิ นะครับ โอ้ยรถก็เยอะรถเยอะมากครับพี่น้องครับ เนี่ยในช่องทางด่วนเนี่ยมันต้อง สะดวกครับแต่มาติดขัดตรงด่านควันดำ เดี๋ยวนะครับ เอาเลิกแล้วเหรอพี่ วันนี้เลิกแล้วเหรอ
เลิกแล้วครับ
เอาทำไมรีบเลิกอ่ะเดี๋ยวผู้ควบคุมอยู่ไหนอ่ะ ผู้กองเลยนะผู้กองอ่ะ นะ สวัสดีครับ เดี๋ยวผู้กองสอบถามนิดนึงเพราะว่าเห็นมีนโยบายจะ ขึ้นค่าปรับเป็นคันละ 5,000 เหรอหรือว่ายังไง
ไม่ใช่ อันนั้นเป็น5,000เป็นของพรบขนส่งเขาขนส่งเขาปรับขั้นต่ำ5,000 บาท แต่ของตำรวจไม่มีขึ้นเท่าเดิม1,000 บาทเท่าเดิม
1,000 บาทเท่าเดิม
เท่าเดิมไม่มีนโยบายขึ้น ถ้าจะเป็นประกาศขึ้นต้องเป็นราชกิจจานุเบกษา
นั่นแหละ
ไม่มีแต่มีออกของขนส่งอย่างเดียวเป็น5,000
แล้วทีนี้ เดี๋ยวผมถามเจ้าหน้าที่จราจรกลางนะครับของพี่ที่เป็นจราจรกลางใช่ไหม
จราจรกลาง
และทีนี้ ผมไม่ในอันนี้ยศผู้กองใช่ไหมหรือว่ายังไงผู้กองนะ ผู้กองอะไรเอ่ย
สุเมธ
ฮะ
สุเมธสุเมธ
สุเมธนะเดี๋ยวผมถามนิดนึงว่า
ครับ ว่า
ปรับประชาชนมากี่ปีแล้วและค่า PM 2.5 มันดีขึ้นยังไง
ตอนนั้นพี่ก็ไปถามผู้บังคับบัญชา
ไม่ใช่ คนที่มาตั้งมันต้องมีข้อมูลมาสิ
อ๋อมันมีผู้บังคับบัญชาผมมาตั้งตามหน้าที่อย่างเดียวแค่นั้นเอง
ไม่ใช่หน้าที่เนี่ยคือถ้าหน้าที่น่ะท่านเป็นจราจรท่านต้องเข้าใจว่าช่องทางด่วนนะครับช่องทางด่วนเขาเอาไว้ทำอะไรให้รถโฟใช่ไหม
ครับ
แล้วทีนี้เจ้าหน้าที่จราจรกลางเนี่ยอยากจะตั้งตรงไหนก็ได้อย่างนี้
ไม่ใช่มันต้องมีแผนพี่
มันมีแผนแล้วทีนี้มาเขียนแผนยังไงถึงเอามาลงในช่องทางด่วน
ใช่ พี่ต้องไปถามผู้บัญชาระดับสูงระดับบชนนู่นเป็นผู้ออกแผนผมมาตามแผนเฉยๆในการออกแผนเนี่ยต้องระดับผู้การไปถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแล้วรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเป็นผู้ออกแผนมา
อ่า อ่า อ่าอ่า อ่าแล้วที
แล้วต้องปฏิบัติตามแผนต้องตามแผนเราจะยื่นช้ายจุดไม่ได้เลยถ้าแผนมาบอกว่าอยู่พระรามอยู่บางนาขาเข้ากม.4เราก็ต้องอยู่บางนาเข้ากม.4 แค่นั้นเอง
ก็ กม .4 เขาเลยระบุในแผนไหมว่าต้องเป็นช่อง
ระบุหมดเลยระบุหมดเลย
ในช่องทางด่วนนะ
ใช่ระบุหมดเลยพี่ไปขอดูแผนได้ที่บกจร่
ไม คือต้องถามผู้ปฏิบัติก่อนใช่ไหม
ต้องระบุเลย
ผมต้องมาเก็บข้อมูลกับผู้ปฏิบัติก่อนใช่ไหม
อ๋อใช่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 
เพราะนั้นผู้กองก็ต้องให้รายละเอียดผม
ใช่
ซึ่งผมไม่ได้มีเหตุโกรธเคืองอะไรกับตำรวจจราจรเพียงแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
มันต้องเก็บข้อมูลจากผู้ปฏิบัติว่าชาวบ้านเดือดร้อนยังไง
อ๋อก็
เพราะปรับกันมาเป็นสิบสิบปีแล้ว
อ๋อ
เอาแล้วทำไมไฟไหม้ป่าแถวเชียงใหม่บ้านผมเนี่ยไม่ใช่ที่มันค่า
มันต้องปรับอย่างนี้ไหม อ๋อนั่นไม่เกี่ยวกันผมอยู่ในกรุงเทพ
PM เหมือนกัน
ตอนนั้นพี่ต้องไปถามที่เชียงใหม่ผมปฏิบัติในกรุงเทพมหานครเท่านั้นผมว่าก้าวไก่ไปต่างจังหวัดไม่ได้พี่
ใช่ไหม นี่แล้วเนี่ย ไม่ใช่คือไฟไหม้ที่ประเทศอินโด
อันนั้นไม่เกี่ยวผมอยู่ประเทศไทย
ค่า PM มันก็กลับมาที่นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
สรุปยังไงถึงมีแต่จับควันดำนะชาวบ้านเขาเดือดร้อน
อ๋อมันพี่ต้องไปถามผู้บังคับบัญชาระดับสูงเป็นนโยบายระดับสูงมา
อ่า
พี่ต้องไปหาทางนู้นผมเป็นผู้แค่ปฏิบัติอย่างเดียว
แล้วไอ้เนี่ยผมฝากให้ไปบอกนายกรัฐมนตรีด้วย
พี่ต้องไปบอกเองไปบอกเอง
ไม่ใช่ นี่แหละก็บอกผ่านกล้องไปเลย
พี่ต้องไปพูดเอง
ปัญหาคือ
ผมเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยต้องปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาผมจะไปอย่างอื่นไม่ได้เลย
วันนี้ปัญ หาคือเมื่อให้เขาใช้เครื่องดีเซลผลิตรถดีเซลออกมาใช้ แล้ววัดยังไงมันจะไม่ดำอ่ะ
มันไม่หรอกพี่ ไม่หรอกพี่บางคนเขาใช้รถอายุการใช้งานเกินตั้งเกิด7 ปีขึ้นไป10 ปีขึ้นไป
แล้วยังไง
แต่นโยบายเรารถใหม่ๆเราก็ไม่ได้ตรวจเรียกเลยเราเรียกแต่รถอายุการใช้งานเกิน10 ปีไปแล้วทั้งนั้นเลย
แล้วทีนี้
ถ้าก่อมลภาวะมาถ้าก่อมลภาวะมาปุ๊บถ้าควันดำแล้วก็ว่ากล่าวตักเตือนบางครั้งก็มีบางครั้งก็จับออกไปสั่งไปแต่ถ้าไม่ดำเราก็ปล่อยเขาไปแต่ถ้าวันไหนขนส่งจับมาขนส่งก็จะพ่นสีสเปรย์ที่หน้ากระจกห้ามใช้ชั่วคราวพี่ก็ต้องรถไปดัดปรุงแก้ไขแล้วก็ไปตรวจสภาพแค่นั้นเอง
ไม่ใช่แล้วเอา แล้วนี่ ไม่ใช่เดี๋ยวปัญหาตอนนี้ที่ประชาชนเขาเคลือบแคลงสงสัยผู้กองต้องตอบให้มันเคลียร์ก็คือว่าการวัดค่าควันดำเนี่ยเขาวัดรอบเครื่องเนี่ยต้องเร่งเครื่อง
ไม่ได้
ไม่เดี๋ยว
ตามกฎหมายเขาบอกให้เหยียบคันเร่งอย่างรวดเร็วสุดคันเร่งเพื่อเป็นการจำลองหรือชดเชยที่รถยนต์ไม่มีภาระ
ขนส่ง
เหยียบคันเร่งสุดคันเร่งเขาไม่ได้บอกว่าเป็นรอบสุดคันเร่งแต่ถ้าวัดเสียงนี่คือดูสภาพเครื่องยนต์ 1,500 รอบ 2,000 รอบ 3,000 รอบแต่ควันดำตามระบบกฎหมายแล้วต้องเหยียบคันเร่งอย่างรวดเร็วสุดคันเร่งพี่ไปเข้าใจผิดเองว่าเป็น 3,000 รอบ
ไม่ใช่เข้าใจผิดถามว่าถ้าอย่างนั้นถ้าไปตรวจขนส่งแล้วมันไม่ผ่านรถคันนั้นก็ต้องระงับการใช้งาน
4,000 รอบ ก็ถูกต้องตามกฎหมาย
เอ้าแล้วตามกฎหมายแล้วท่านไม่ทำตามกฎหมายท่านมาเหยียบขนส่งเวลาเขาไปต่อภาษีทำไมเขาตรวจผ่านนะ
ไม่หรอกพี่
ทำไมเขาตรวจผ่าน
ผมก็ต้องตามหน้าที่ของผมเท่านั้นเองคือเหยียบคันเร่งสุดคันเร่งสุดคันเร่งแค่นั้นเอง
มันน่า มันต้องมีมาตรฐานการวัดดิ
งั้นพี่ต้องไปถามที่ขนส่งทำไมเขาไม่เหยียบตามกฎหมายอ่ะ
เอ้ากฎหมายที่งั้นเขาเป็นเจ้าของที่จะออกใบอนุญาตที่จะให้ต่อหรือไม่ให้ต่อ
ไม่พี่
มาตรฐานของตำรวจกับขนส่งมันต้องเท่ากัน
กฎหมายตัวเนี้ย ผมบังคับใช้มาจากกรมควบคุมมลพิษเขาเป็นคนร่างออกกฎหมายมาพวกผมทำหน้าที่ตามกฎหมายแล้วก็กฎหมายตัวเนี้ยก็บังคับใช้กับขนส่งขนส่งก็ต้องทำเหมือนกับผมมันทั้งหมดแต่อยู่ที่ดุลพินิจของตำรวจนะผมว่าจะเหยียบคันเร่งหรือเหยียบยังไงแต่ผมว่าเหยียบที่หน้างานก็คือเหยียบคันเร่งอย่างเร็วสุดคันเร่งแค่นั้นเองถ้าเหยียบสุดคันเร่งแล้วเขาไม่ดำก็ปล่อยเขาผ่านไปแต่ถ้าดำก็บางครั้งก็ว่ากล่าวตักเตือนให้เขาไปปรับปรุงแต่ถ้ามันดำเกินมากๆก็ออกไปสั่งไปแค่นั้นเอง
แล้วทีนี้ ถาม ก็ถามว่าชีวิตปกติของคนขับรถใครเขากระทืบคันเร่งอย่างเหมือนตำรวจกระทืบของเขา
มันไม่ได้กระทืบพี่แต่กดคันเร่งอย่างรวดเร็วสุดคันเร่ง
อันนั้นแหละมือ
พี่ไปตีความเอาเอง
ไม่ใช่ก็ใช้มือกดแต่ถ้าถามว่ามือกดถ้าขับรถปกติมีใครกดสุดทีเดียวบ้าง
ไม่หรอกพี่ต้องไปอ่านข้อกฎหมายดิพี่ไปดูกรมควบคุมมลพิษว่าการเหยียบคันเร่งให้เหยียบยังไงพี่มาว่ากล่าวโดยพี่ไม่มีหลักฐานเลยพี่ต้องบอกว่าหนึ่งการตรวจวัดควันดำโดยการกดคันเร่งอย่างรวดเร็วสุดคันเร่งเป็นวิธีการจำลองหรือชดเชยที่รถยนต์ไม่มีภาระนี่ก็คือข้อกฎหมายแบบนี้แต่พี่ไม่บอกว่าเหยียบสุดคันเร่ง
กฎหมายมาตราไหนเอามันดูมันคือไม่ใช่ชาวบ้านเขาเดือดร้อน
พี่ไปเอาหนังสือแล้วกันผม จะไปแล้ว ผมจะไปแล้วพี่นะพี่ต้องไปหาหนังสือแล้วกันควบคุมมลพิษ
ได้เลยครับ จราจรกลางครับนะคือปัญหาเรื่องจับควันดำเนี่ย รถวัดที่ขนส่งผ่านทุกรอบแต่วัดที่ตำรวจไม่ผ่านนะครับก็เหยียบคันเร่งอย่างนี้ นะครับ ขนส่งกับ ตำรวจหรือกรมควบคุมมลพิษอ่ะทำไมไม่ คือเอาให้มันไอ้นี่กันก่อนได้ไหมนะครับ ตกลงกันก่อนว่าวิธีวัดควันดำต้องทำยังไง นะครับ อันนี้รถบรรทุกนะครับผม คือพูดง่ายๆว่ารถที่ใช้ดีเซล นะฮะกว่าจะได้งานแต่ละเที่ยวนี่พ่อเอ้ยนะ พอได้ปุ๊บอย่างเงี้ยมา บนผืนแผ่นดินไทยในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยเจอแต่ด่านควันดำนะฮะ พอวนมาเลิกนะครับท่านเลิก อาจจะบอกว่าได้เวลาเลิกหรือว่ายังไงก็ไม่ทราบได้นะครับ อันนี้เป็นถนนบางนาตราดขาเข้านะครับซึ่งรถบรรทุกนะฮะที่เขาวิ่งตู้คอนเทนเนอร์ มาจากแหลมฉบังบ้างมาจากชลบุรีบ้างนี่ก็จะมาเข้ามาในช่องทางด่วน นะครับ ถ้าวัดข้างนอกนะฮะในคู่ขนานก็อาจจะได้ปริมาณน้อยนะครับถ้าเอาข้างในเลยอย่างเงี้ย มันจะได้เยอะเพราะว่ารถที่มาจากชลบุรีมาจาก จันทร์ก็จะเข้าในช่องทางด่วนนะครับ ในเส้นบางนาตราดนะครับ วางแผนนะบอกว่าทำตามแผน แล้วเขียนแผนยังไงอะครับ กลายเป็น เอาที่ทำงาน เอาช่องทางด่วนที่ประชาชนต้องได้ใช้อย่างสะดวกสบายเนี่ย เอาเป็นที่ทำงานของตำรวจไปซะงั้นอ่ะ นะครับ หน้าที่ของเจ้าหน้าที่จราจรนะครับคือ ท่านต้องบริการประชาชนในการสัญจรไปมานะครับก็ กรมควบคุมมลพิษกำหนดอย่างนั้นอย่างนี้ต้องมาปฏิบัติตามหน้าที่ตามคำสั่ง พอถามหน้างานก็ตอบไม่ได้สักทีนะฮะ กลายเป็นว่าให้ไปถามผู้บังคับบัญชานู่นนี่นั่น นะผลิตออกมาทำไมอะไรล่ะรถเครื่องยนต์ดีเซลอ่ะ นะครับเหมือนชาวบ้านถูกหลอกอ่ะ พอซื้อมาใช้ก็กลายเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ เป็นผู้คือรับหน้าที่เป็นคนตรวจสภาพรถอ่ะ นะครับ ผู้ประกอบการรถขนส่งเขาก็บอกว่าถึงเปลี่ยนเครื่องมาก็ดำ เพราะมันใช้เชื้อเพลิงเป็นดีเซล ถ้าจะลงทุนติดตั้งก๊าซธรรมชาติก็เอาไว้ง่ายว่าเงินประมาณ 5-6 แสนบาทเพื่อที่จะเอาไปลงถังก๊าซ ติดตั้งระบบเท่ากับซื้อหัวใหม่เลย นะครับ และยิ่งมามีข่าวบอกว่าจะตัดแค่ 30% ของค่าควันดำเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยนะครับคนไทยเนี่ยเท่ากับว่าทำมาหากินอะไรไม่ได้เลยนะครับ เดินออกจากบ้านคิดจะมี กิจการที่จะเดินทางมันบังเอิญว่ามันต้องใช้รถนะก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันต้องเสียค่าสัวหุ้ยนะฮะ ค่าสัวหุ้ย ขึ้นทางด่วนก็เสียค่าผ่านทาง นะครับวิ่งไปตามท้องถนนที่ยังไม่ได้เสียค่าผ่านทางก็จะเจอด่านตำรวจ ก็จะต้องจ่ายยิบจ่ายย่อย กลายเป็นว่ากฎหมายอะไรก็แล้วแต่ที่บัญญัติเป็นความผิดเนี่ย โควิดประชาชนจะตายจะอะไรก็ไม่สนใจนะครับคุณจะเอาค่าปรับอ่ะนะครับ ไฟไหม้ป่าที่อินโดประเทศอินโดมันกับ ควันพิษมันยังเข้ามาถึงแผ่นดินไทยได้ นะครับแถวบ้านผมที่เชียงใหม่เชียงรายนะครับ ไฟป่าลุกไหม้ปุ๊บเนี่ยควันขโมงโฉงเฉง ลอยละล่องมาถึงกรุงเทพมหานคร และกรมควบคุมมลพิษก็สรุปว่าเอ้ยมันมาจากรถอย่างเดียว นะครับมาลงโทษพี่น้องประชาชนผู้ที่เขาทำมาหากิน ปัญหามันอยู่แค่นี้ทำไงไม่เอาตำรวจจราจรกลางนี่ไปช่วยเขาดับไฟ จับเป็นแต่ควันดำเท่านั้นเหรอ มาแค่ 4-5 คนก็ได้ เอากลวยเอาอะไรมาแค่วางแล้วก็โบกรถเข้าไปวัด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 เขียนใบสั่ง เอาใบละพันละพันละพันพัน นะ <laughs> ลอง ถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนเขาหาเงินไปจ่ายไม่ได้นะครับ ประชาชนก็เลือกให้เจ้าหน้าที่ฟ้องนะครับทำสำนวนฟ้องที่ศาลเรียกค่าปรับ 1,000 บาท นะครับเพราะว่า มันยังไงอ่ะ คือแทนที่ประชาชนเขาจะได้มีอยู่มีกินแต่ต้องมาจ่ายส่วนแบ่งให้ด่านควันดำนะครับอันนี้เขาไม่ได้เรียกผมนะก็น่าจะไอ้นี่เพราะว่าน่า ตำรวจจราจรกลางน่าจะรู้แล้วว่ารถคันที่ผมใช้เนี่ยมันเป็นเครื่องเบนซิน นะครับ รถพี่หนุ่ม นครปฐมก็เครื่องเบนซินนะฮะแต่ก็ถูกด่านควันดำเรียก นะครับ มาตรฐานการตรวจวัดควันดำนะครับ มันต้องยึดของใครเป็นหลัก ถ้าบอกว่ายึดของจราจรกลางหรือยึด จากกรมควบคุมมลพิษเป็นหลัก แล้วใครเป็นเจ้าของคนที่อนุญาตจดทะเบียนให้กับรถขนส่ง นะครับ ไม่ใช่กรมการขนส่งเหรอ ไม่ใช่พอไปต่อขนส่งแล้วขนส่งให้ผ่านแต่พอมาตำรวจปุ๊บ วิธีการเร่งเครื่อง กลายเป็นคนละเรื่องเลย นะขนส่งอนุญาตให้ผ่านได้ แต่ตำรวจมาตั้งทุกวันผ่านไม่ได้สักครั้งเนี่ยที่เขาบอกกันนะที่ประชาชนร้องเรียนมา เว้นไหมครับแผ่นดินไทยนะครับ บอกออกมาปฏิบัติหน้าที่แต่ไม่เคยมีข้อมูลที่จะบอกว่าจับควันดำ 1,000 บาทมาหลายหลายปีนี้ มันทำให้ค่า PM 2.5 ดีขึ้นยังไงทำไมกรมควบคุมมลพิษถึงสรุปเอาว่า มลพิษมันเกิดจากท่อไอเสียอย่างเดียว สิ่งที่ประชาชนต้องการคำตอบหรือ เขาถามมาเป็นสิบสิบปีเนี่ยทำไมไม่ออกมาตอบเขา นะครับ ส่วนแบ่งค่าปรับค่าควันดำเนี่ย นะ คือเอาง่ายๆว่า ได้ไปเต็มๆ นะครับได้ไปเต็มๆ แล้วไม่เข้าคือเหมือนกับว่าไม่ต้องแบ่งท้องถิ่นด้วยมั้งนะฮะ องค์การบริหารส่วนถิ่นท้องถิ่นนี่รู้สึกว่ามันยังไงอ่ะเห็นเขาบอกว่า คือผมก็ไม่ได้ไปสอบถามนะแต่มันเยอะเกินน่ะนะฮะมันเยอะเกินที่จะจับควันดำ แล้วก็เป็นอะไรที่ประชาชนทุกข์ใจมากนะครับ เดี๋ยวผมจะปรึกษากับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับว่าไอ้กรณีอย่างเงี้ยนะครับจริงๆมันต้องมีจุดจบนะฮะมันต้องมีจุดจบไม่ใช่ว่า เจ้าหน้าที่จราจรกลางนะครับกองกำกับการ5เนี่ยท่าน คนที่ออกมาปฏิบัติเนี่ย นะครับคนที่รอตอบกลายเป็นผู้ ที่อยู่นู่นสำนักงานไม่ได้ออกมาปฏิบัติ รอตอบคำถาม ก็คือถ้าเราเข้าไปเนี่ยมันก็จะได้คำถามไอ้คำตอบที่ดีๆทั้งนั้นแหละ แต่หน้างานนี่สิครับ ชาวบ้านก็ทุกข์ใจเพราะผู้ปฏิบัติตามคำสั่ง นะครับ หาค่ามาตรฐานไม่ได้เลยกับการวัดนะฮะ อันเนี้ย สมาชิกนะครับเพจ เสือหากินในป่าเขาจับได้คาหนังคาเขามาแล้วไอ้กรณีที่ทุจริต การวัดค่าควันดำ นะครับเจอหลายครั้งมากนะฮะเอาเป็นว่ามาจับทั้งสองฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเครื่องวัดใช้ไม่ได้ นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเครื่องวัดใช้ได้แต่เอานั่นไปจิ้มจิ้มแล้วใบ กลมๆเมื่อก่อนนี้มันเป็นใบกลมๆใช่ไหมฮะเอาใส่ในกระบอก เป็นใบกลมๆที่เอาใส่ในกระบอกใช่ไหมตอนนี้มันไม่ใช่แล้วมันใช้เครื่องรุ่นใหม่ก็คือไม่มีกระดาษวัดแล้วนะฮะ แล้วไอ้มันดำมาจากไหนล่ะใบนั้นมันดำมาจากไหนอ่ะ รถชาวบ้านเขาฟิตเครื่องมาใหม่ๆไอ้นี่วัดดำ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 ใส่เข้าไปใบละพันละพัน เขาจับได้นะครับเพจ เสือหากินเขาจับได้คาหนังคาเขาขนาดนั้นและไอ้คนที่ทุจริต ได้รับโทษอย่างไรบ้างครับนะมันเงียบกิ๊บไปเลยอ่ะนะครับ การละเมิดประชาชน พวกคุณทำได้ นะครับ เนี่ยที่ชาวบ้านเขาสงสัยแต่คนที่ออกนโยบายออกแผนไปเขียนแผน นะครับไปเขียนแผนแล้วอนุมัติแผนกันออกมาแล้วมาทำอย่างนี้กับประชาชนทั้งที่ เขาเดือดร้อนนะครับจะเป็นจะตายกันทั้งประเทศอยู่แล้ว ไอ้นี่ก็มาเขียนใบสั่งเอาคันละพันละพันละพัน นะ เอาคือทำไมนายกรัฐมนตรีออกระเบียบไปเลยใครซื้อรถดีเซล ต้องจ่ายค่ามลพิษเดือนละ 12,000 บาท ดูด้วยว่าคนไทยมันจะซื้อไหมรถดีเซลนะมันเหมือนกับหลอกให้ชาวบ้านเขาซื้อรถมา เพื่อที่จะให้ตำรวจจับควันดำ ทำไมไม่จับที่ต้นตอมัน นะครับกฎหมายประเทศไทยจับความเร็วที่ 90 แต่ผู้ผลิตรถผลิตเลขไมล์หรือ <coughs> แรงสปีดหรือ <coughs> ความที่ทำความเร็วได้ อยู่ที่ 200 ถึง 240 ขาดทุนตั้งแต่ตอนตัดสินใจซื้อรถแล้ว กฎหมายไม่เปลี่ยน ทั้งนี้กฎหมายรัฐธรรมนูญก็บอกว่ากฎหมายมันต้องบัญญัติเท่าที่จำเป็น อันไหนที่มันเก่าและล้าสมัยมันต้องแก้ไขและปรับปรุงอะไรมันยกเลิกมันก็ต้องยกเลิก แต่อันนี้ก็ทนุถนอมเอาไว้กฎหมายประกาศบังคับใช้ตั้งแต่ปี 2522 ปีนี้มันปี 2565 เข้าไปแล้วแต่กี่ปีเข้าไปแล้วอ่ะ มันไม่สอดคล้องกับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนการทำมาหากินน่ะ กฎหมายการบัญญัติกฎหมายมันต้องบัญญัติให้มันสอดคล้องกับการเป็นอยู่ คือต้องไม่สร้างภาระให้กับประชาชน เกินสมควร แต่ที่มีด่านควันดำอยู่ทั่วประเทศเนี่ยมันสร้างภาระให้กับสังคม เกินสมควรไปแล้ว แต่ไม่คิดจะแก้ไขกัน รัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีคณะรัฐบาลนั่งดูตาปิบๆชาวบ้านจะเดือดร้อนช่างหัวมัน <coughs> เปลี่ยนกันมาไม่รู้กี่ยุคกี่สมัยแต่ไม่ได้ทำให้คนไทยชีวิต การทำมาหากินของคนไทย อยู่ดีกินดีขึ้น สร้างแต่ภาระให้กับชาวบ้านข้าราชการออกมาทำข้าราชการประจำออกมาทำอย่างนี้ก็บอกว่ามาทำตามนโยบายทำตามคำสั่ง นะครับ ไม่เข้าใจนะครับผมไม่เข้าใจจริงๆนะ ของขึ้นของขึ้น <laughs> โอเคนะครับพี่น้องฝากเอาไว้เดี๋ยวจะมันต้องมีจุดจบให้ได้ไอ้ด่านควันดำเนี่ยนะครับ ประชาชนกินข้าวท่านก็กินข้าว แต่เงินที่เขาทำมาหาได้เนี่ย 1,000 บาทที่จะต้องไปจ่ายค่าควันดำเนี่ยเพราะมันแก้ไม่หายยกเครื่องทิ้งมันก็ไม่หาย ขนาดช่างเก่งๆเปิดอู่ นะครับฟิตเครื่องเขายังบอกเลยว่าตราบใดที่เรายังใช้น้ำมันดีเซลอยู่เนี่ย มันก็ดำอยู่วันละยังค่ำ นะครับ ถ้าใช้แก๊สมันก็จะไม่ดำ แค่เอาใส่ตะเกียงแล้วก็จุดไฟดูอ่ะไอ้ความลุกไหม้ของ น้ำมันเนี่ยน้ำมันถ้าเป็นน้ำมันก๊าซก็ เปลวไฟก็จะอีกแบบหนึ่ง เบนซินก็จะอีกแบบหนึ่ง ไปดูที่ตะเกียงนี่เขาเอาใส่น้ำมันดีเซลเนี่ยนะ เอาจุดในบ้านเมื่อก่อนนี่มุ้งเมืองดำหมดแหละ ประกาศยกเลิกการใช้น้ำมันดีเซลไปเลย แล้วก็ห้ามเอารถดีเซลมาขายในพื้นแผ่นดินไทย ไม่ใช่หลอกให้ชาวบ้านประกาศขายตุ้มตุ้มรถยี่ห้อนี้รุ่นนี้แรงบิดเท่านู้นเท่านี้ เครื่องแรงเท่านี้เท่านี้ <coughs> ประกาศขายกันตูมตูมตูมพอชาวบ้านเอามาใช้ปุ๊บอ้าวชิบแหม <coughs> พูดแล้วมันนะ <coughs> โอเคนะพี่น้องนะ เจ็บคอ <coughs> พูดกับคนพวกนี้นะเจ็บคอ เพราะมันหาคำอธิบายไม่ได้จากผู้ปฏิบัติ ฝากเอาไว้พี่น้อง ขอบคุณและสวัสดีครับ